ฉันยังไม่ตายพ้นจากหัวใจของเธอ หรือใจฉันมันละเมอเพ้อไปคร่ำครวญ เอ่ยหอมเจ้ากลิ่นสบาย ที่เคยร่วมใจทักท้อ รักเราต้องจำเหินห่างร้างไกลร้อนรน สองคนไม่อาจร่วมเรียงคู่เคียงพนอ เอ่ยฝันเจ้าหลุดลอยยากเกินไขว่คว้าตัวเธอ บ่วงสบายจุดรั้งเอาไว้ให้ทรมานใจหมน พ้นเวรกรรมแค่เพียงการให้อภัยให้คลายปมเกลียวมัดปวง บ่วงสบายจุดรั้งเอาไว้ ให้ทรมานใจหมน พ้นเวรกรรมแค่เพียงการให้ อภัยให้คลายปมเกลียวมัดปวง รักเธอทุกลมหายใจ ท ทุกวันทุกคืน แม้นไรซึ่งลมหายใจฉันยังเหมือนเดิม เอ่ยรักเราอ่อนหวานช่ำชื่นหัวใจ
หลังจากตอนนั้น ที่พี่เทพจะโดนมิ่งทำร้าย พุทธจีบ ได้รีบไปช่วย และ พุทธจีบได้บอกความจริงกับเทพทุกอย่าง จนเทพโกรธแก้วและมิ่งมาก มิ่งได้หนีไปได้แก้วก็รีบหนีเข้าห้องเพื่อที่จะเก็บของหนี แต่มิ่งก็จะบอกกับแก้วว่าขอหนีไปด้วยแต่แก้วไม่ยอมแก้วจะหนีไปคนเดียว แก้วบอกว่า แก้วไม่ได้รักมิ่งจริงๆที่ แก้ว ทำเป็นรักมิ่งเพราะว่า แค่ อยากได้ลูกเท่านั้น ไม่ใช่สิ ทำไปก็เพื่อแค่เล่นละครตบตาคนอื่นละมั้ง ไม่รู้นะ แต่ หลังจากนั้นแก้วได้เปิดประตูห้องออกไปพบว่าทุกคนดักรออยู่หน้าห้องหมดแล้ว และมิ่งได้บอกความจริงว่าแก้วเป็นคนฆ่าพุทธจีบแก้วโกรธมากจึงเอามีดแทงมิ่งไป ก่อนมิ่งจะสิ้นใจ มิ่งได้ขอคุยกับลูกมะลิ และมิ่งก็สิ้นใจไป หลังจากนั้นวิญญาณพุทธจีบก็มาแก้วก็เตลิดหนีไปเพราะกลัว วิญญาณพุทธจีบพยายามเอาสบายรัดคอแก้วไว้ที่ต้นไม้แต่หลวงตามาหยุดไว้ได้และพุทธจีบได้สำนึกและได้หลุดจากพันธนาการของบ่วงสบายพุทธจีบได้ไปเกิด และแก้วก็ โดนเทพสั่งทุกคนว่า เอาแก้วไปขังเอาไว้ แก้วโกรธมากแก้วไม่ยอม แก้วจะหนีให้ได้แต่ว่า ก็ถูกจับขังเอาไว้แล้ววันรุ่งขึ้นก็จะพาไปส่ง กับ ตำรวจ แล้วก็ลงโทษแก้วให้อยู่ในคุกหรือไม่ก็ประหารชีวิต แก้วไม่ยอม แก้วจะต้องหาทางหนีออกไปให้ได้ และ แก้วก็อยู่ในนั้น2 วัน และจนมาถึงวันสุดท้าย ที่แก้วเปิดประตูหนีออกไปข้างนอก แต่ก็มีบ่าวไพร่ดักอยู่ จึงผลักแก้วล้มลงไปในห้องอีกครั้ง แล้วก็ปิดประตูล็อกไว้แน่นหนาเลยคราวนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมกันต่อได้เลย
โอ้ย นี่มึงปล่อยกูนะ นี่ หยุดนะ เปิดประตู ไม่ไม่ อย่าขังกูไว้สิ พวกมึงเปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้ พวกมึงอย่าทำอย่างนี้กับกู กูได้อย่างไงวะ เฮ้ย เปิดสิวะ เฮ้ย พี่เทพเจ้าค่ะ ปล่อยแก้วไปเถอะนะเจ้าค่ะ แก้วขอโทษค่ะพี่เทพ มาลีลูก ช่วยแม่ด้วย ลูก โอ้ย มีใครอยู่ข้างนอก บ้างนะเปิดก่อน อย่าให้กูออกไปได้นะมึง กูจะฆ่าทั้งเรือนเลย คอยดู กูจะไม่โดนจับหรอก พวกมึงเปิดประตูให้กูเดี๋ยวนี้ พวกมึงอย่าทำอย่างนี้กับกู เฮ้ย เปิดสิวะ เฮ้ย
แก้วทำตัวเองนะ ฉันก็ช่วยอะไรแก้วไม่ได้ เฮ้ย รับเวรรับกรรมเถอะนะแก้ว มันมาถึงขนาดนี้แล้ว แก้วจะหนีก็หนีไม่รอดแล้วหรอก ฉันอโหสิกรรมให้แก้วทุกเรื่อง แต่ฉันปล่อยแก้วไปไม่ได้จริงๆ เฮ้ย